สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกๆท่านครับ มื้อนี้ลุงแม็กพามาเบิ่งบรรยากาศครับ บรรยากาศชั้น 3 ของที่ทำงานลุงแม็กเองนะครับ ลุงแม็กก็นั่งเบิ่งบรรยากาศ ซึ่งมื้อนี้ค่อนข้างที่จะลมครับ ลมแรงนิดนึงครับ แต่ว่าก็ถือว่าเป็นบรรยากาศที่ดีครับ บ่หนาวบ่ร้อนครับ อากาศดีมากๆเลยสำหรับวันนี้ ก็มันก็เริ่มมีอากาศเย็นตั้งแต่เมื่อวานแล้ว วันที่ 14 เนาะ บ่แม่นเมื่อวาน วันที่ 14 15 16 นะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็เป็นวันที่ 16 อากาศจะเริ่มเย็นลงนะครับ พ่อแม่พี่น้องเป็นจั่งใดเนาะ ทางบ้านพี่น้องชาว YouTube ของเฮาเนาะ มีอากาศเป็นแบบใด ทักทายกัน พิมพ์คอมเมนต์ใต้คลิปเด้อ ทักทายกันครับ ขอบคุณหลายๆเด้อสำหรับการชมคลิปคลิปนี้นะครับ ขอบคุณมากๆ สวัสดีครับ
ครับ